1/3 เมื่อวานนี้เราได้พับเรือสีต่างๆเนาะนักเรียนก็นำกลับบ้านไปแล้วทีนี้นักเรียนจะได้พูดคนละหนึ่งประโยคพูดว่าฉันชอบสีอะไรทีนี้สิ่งที่งานที่จะให้นักเรียนทำคือ ฟัง งานที่จะให้นักเรียนทำคือให้นักเรียนจำเพื่อน ผู้ชาย จำเพื่อนผู้ชาย หนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนแค่นั้นเอง เอาเธอชอบใครที่เขาชอบเอาใครก็ได้ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนนะจำชื่อเขาไปนั่งไปยืนเหมือนเดิมไปยืนเหมือนเดิมอ่ะทีนี้ ให้นักเรียนพูดอ่ะคนแรกเลยครับชื่อเล่นอะไรนะ ก้าวอ่ะเรือมีสีต่างๆดังนี้อ่ะ สีแดงภาษาอังกฤษคือ อ่ะ red boat พูดสิอ่ะ red boat อ่ะ blue boat pink boat yellow boat green boat white boat black boat เอาห้าสีนะคนไหนจะเอาสีน้ำตาลสีน้ำตาลคือ brown brown boat สีฟ้าคือ light blue boat สีส้มคือ orange boat ทีนี้ สิ่งที่นักเรียนพูดคือ ก้าวออกมาหนึ่งก้าวแล้วพูดว่าเอาทีละคนทีละคน I like I like สีอะไร I like อะสีอะไรบอกมา ไม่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 ครูให้พูดทีละคนแล้วให้เพื่อนจำว่าเธอจะเลือกใครผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนอ่ะก้าวใช่ไหมคะก้าวมาก้าวมาแล้วพูด I like สีอะไรครับ
I like blue.
I like blue I like a blue boat พูดสิครับ
I like a blue boat.
อ่ะทุกคนพูดพร้อมกันก้าว likes a blue boat ก้าวเป็นผู้ชายเราใช้ he แทนพูดไหมคะ He likes a blue boat อ่ะมายูโรก้าวมาสีอะไรครับ
Blue.
อ่ะชูขึ้นอ่ะพูดว่า I like a blue boat
I like a blue boat.
อ่ะพูดพร้อมกัน You likes a blue boat ยูโรเป็นผู้ชายพูดอีกประโยคนึง He likes a blue boat อ่ะมาก้าวมาครับก้าวมาส้มเอาสีเลยครับเอาสีเลยครับหยิบเอาหนึ่งอันอ่ะชูขึ้นชูขึ้นอ่ะพูดสิครับ I like a blue boat อ่ะ I like a green boat
I like green boat.
อ่ะพูดพร้อมกันจะป้อมไม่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 ไอป้อม likes a green boat. He likes a green boat. เจ้าจอมหยิบเอา black พูดสิครับ I like a black boat.
I like a black boat.
อ่ะพูดพร้อมกันเจ้าจอม likes a black boat. He likes a black boat. เจ้าซับหยิบมาลำหนึ่งอ่ะเจ้าซับพูด I like
I like a green boat.
a green boat. อ่ะพูดพร้อมกันเจ้าซับ likes a green boat. อ่ะอีกประโยคนึงเป็นผู้ชายพูดว่าไงนะใช้แทนผู้ชายใช้ He อ่ะพูดพร้อมกัน He likes a green boat. โอ้ good มาอ่าพูดสิครับว่าฉันชอบสีเหลือง I like a yellow boat.
I like a
Yellow boat.
yellow boat.
อ่ะพูดพร้อมกันชื่ออะไรนะชื่ออีหยังนะข้าวปั้นอ่ะพูดเองพูดเองข้าวปั้นชอบเรือสีเหลืองพูดว่าไงคะข้าวปั้น likes a yellow boat. He พูดพร้อมกัน He อะไรคะ He likes a yellow boat. อ่ะโอเคมามาเลยมามาอ่ะไอหยิบเอาอ่ะพูดสิครับ
I like a green boat.
อ่ะพูดพร้อมกันกัปตัน likes a green boat. นี่พูดอีกหนึ่งประโยค He likes a green boat. พูดสิครับ ฉันชอบเรือสีเหลืองพูดว่าไงครับ
I
I like a yellow boat.
yellow Yellow boat.
อ่ะพูดพร้อมกัน A นาวิน likes a yellow boat. อ่ะอีกประโยคนึงคืออะไรคะ He likes a yellow boat. อ่ะทิวทัศน์มาเร็วครับ อ่ะทิวทัศน์หยิบหนึ่งสีครับ อ่ะโอเคครับ อ่ะพูดสิครับ ฉันชอบเรือสีน้ำเงิน อ่ะพูดสิครับ I
I like the blue boat.
พูดพร้อมกันทิวทัศน์ likes a blue boat.
He likes he พูดพร้อมกันดิฮะ He likes a blue boat อ่ะครับไปมาเร็ว อ่ะคนถัดไปเร็วอ่ะเร็วครับ ข้าวต้นกล้ามาเลยอ่ะหยิบหนึ่งลำฉันชอบเรือสีแดงพูดว่าไงครับ I like a red boat ชูสิครับชู
Boat.
I like a red boat
I like a red boat.
อ่ะพูดพร้อมกันต้นกล้า likes a red boat ไอประโยคนึง He likes a red boat อ่ะโอเค a white boat
I like a white boat.
อ่ะพูดพร้อมกัน Boss like a white boat พูดพร้อมกันเลยนะ Boss like a white boat ใช้อะไรแทนเขา He likes a white boat อ่ะพูดสิครับ ฉันชอบเรือสีเหลืองเขียว I like a green boat
I like a green boat.
อ่ะคุณจะเรียกถามเลยอ่ะคนนี้คุยคุยข้าวปั้นถามข้าวปั้นสร้างประโยคสิว่าดีโดชอบเรือสีเขียวพูดว่าไงคะ ดีโด likes a พูดสิครับ อ่ะยืนขึ้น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 เธอข้าวปั้นยืนขึ้น
ไม่ใช่นายโดเรนโด
อ่ะ ดีโด likes a green boat
ดีโด like a green boat.
อ่ะพูดพร้อมกัน He likes a green boat. A yellow boat.
Boat.
อ่ะพูดพร้อมกันโลโก้ like a yellow boat. Likes a yellow boat. He likes a yellow boat. I like a blue boat.
I like a blue boat.
ห้ามตบ อ่ะพูดพร้อมกัน He likes a blue boat. เขียวพูดว่าไงคะ I like a green boat.
I like a green boat.
อ่ะพูดพร้อมกัน Name he likes a green boat. I like
I like
a pink boat.
a pink boat.
อ่ะพูดพร้อมกัน He likes a pink boat. I a red boat.
I like a red boat.
อ่ะพูดพร้อมกันทุกคนเลยอภัสรา likes a red boat.
ทีนี้เป็นผู้หญิงให้พูดว่า เอ้ยอย่าเพิ่งไป She likes a red boat พูดพร้อมกัน She likes a red boat เธอชอบเรือสีแดง โอเคค่ะ ไม่เอาใหม่เอาใหม่
Boat.
I like
I like
a yellow boat
yellow.
อ่ะพูดพร้อมกัน He likes a yellow boat. I like a pink boat. อ่ะพูดพร้อมกัน เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองสาม Minnie likes a pink boat. ครูจะถามเจ้าอะไรเจ้าอะไรเนี่ย เจ้าจอม มินนี่เราใช้สรรพนามแทนว่า he หรือ she? He หรือ she?
She.
อ่ะ เจ้าจอมพูด She likes a pink boat.
She like a
อ่ะทุกคนพูด She likes a pink boat. อ่ะ อ่ะพูดใหม่ I like a pink boat. อ่ะครูจะถามทิวทัศน์ยืน ทิวทัศน์สร้างประโยคว่า ปิ่นชอบเรือสีชมพูพูดว่าไงคะปิ่น ปิ่น likes a pink boat พูดสิครับ
Like a pink boat.
ปิ่นเราใช้ he หรือ she แทน She
She.
She พูดสิคะ She likes a pink boat.
She like a pink boat.
อ่ะโอเค อ่ะพูดพร้อมกัน She likes a pink boat. I like a red boat พูดสิคะอ่ะครูจะถามยูโรยูโรพูดเพียงว่ามาปางชอบเรือสีแดงมาปาง likes a red boat. อ่ะ อ่ะพูดพร้อมกันมะปะไอ้กัปตันมะปางเป็นผู้หญิงเราใช้ he หรือ she แทน อ่ะพูดเพียง She likes a red boat. อ่ะโอเคมะปางไปฉันชอบเรือสีชมพู I like a red boat. I like a pink boat.
I like a pink boat.
อ่ะคุยคุยถามนายเนม เนมมะปาง เออพาขวัญชอบเรือสีชมพู พูดว่าไง พาขวัญ likes a pink boat พูดสิครับ
พาขวัญ likes a pink boat.
อ่ะ ใช้ She likes a pink boat. อ่ะโอเค อ่ะพูดพร้อมกัน She likes a pink boat. อ่ะโอเค I like a pink boat.
I like a pink boat.
อ่า เจ้าซับพูดเตียวว่าชื่ออะไรนะ ฟ้าใสชอบเรือสีชมพูพูดว่าไงคะฟ้าใส ฟ้าใส likes a pink boat อ้าวฟ้าใสเป็นผู้หญิงใช้ She likes a pink boat อ่ะ she likes อ่ะพูดพร้อมกัน She likes a pink boat อ่ะหยิบมาหนึ่งลำอ่ะพูดสิฮะ I like a blue boat
I like a blue boat.
เอาอานาวินโฉมชอบเรือสีฟ้าพูดว่าไงคะโฉมไม่ใช่ I โฉมโฉม likes โฉม likes a blue boat.
โฉม like a blue boat.
She likes a blue boat.
She like a blue
อ่ะโอเคโฉม pink boat.
I like a pink boat.
เอาดีโดมา มาบอกไอดีชอบเรือสีชมพูพูดว่าไงคะไอดีชอบเรือสีชมพูพูดว่าไงไอดี likes a pink boat อ่ะ She like a pink boat.
She like a pink boat.
อ่ะโอเคค่ะ Like
I like a pink boat.
เอาในเก้าพูดสิครับว่าชื่ออะไรนะใบหม่อนชอบเรือสีชมพูพูดว่าไงคะ Likes a oh good she พูดสิคะ She likes a pink boat.
She like a pink boat.
โอ้ตบมือตบมือเก่งมากเลยเอาพูดใหม่
I like pink boat.
เอาใครดีเอ่ยอ่ะมาเจ้าจอมชื่อเอียงเนาะอ่ะขวัญข้าวชอบเรือสีชมพูพูดว่าไงคะขวัญข้าวขวัญข้าว likes a pink boat. She likes a pink boat อ่ะดีมากเลย
I like a white boat.
เอาใครดีเอ่ยเอานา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 ยบอสบอสยืนขึ้น
โบสีม่วงเหรอ
โบนัสชอบเรือสีขาวพูดว่าไงคะโบนัสโบนัส likes a โบนัส likes a white boat.
โบนัส white
She likes a white boat. อ่ะโอเค Like a pink boat.
I like a pink boat.
อ่ะพูดพร้อมกันชื่ออย่างเนาะพิมพ์พิไล likes a pink boat.
I like a pink boat.
She likes a pink boat.
She like a pink boat.